โอ้ยเบิ่งเด้อเห็ดหนาแรงอุ้ยเบิ่ง สมบุกสมบันนี่หลีนะน้องเบสเนี่ยโอ้แรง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 บึ้มไปใส่เบสดีเฮามื้อเนี่ยหาอย่างกินแรงมื้อนี่เฮา
ไม่รู้ครับ เข้าป่าไปเรื่อยๆครับ เจออะไรก็เอานั้น
อ๋อเจออะไรก็เอานั่น
ครับ
แม่นบอก <laughs> เจออะไร หาอยู่หากินเนาะ
ครับผม
เอาผู้ล่ะเบิ่งคือนะครับ <laughs> เขาป้านี่มักคักบักค่าเนี่ย สวนไปใส่ไปเบิดคอยเป็นป่าเป็นทุ่งนา
เจอแล้ว
เจออะไร
มาดูมาดู
อะไรอ่ะมาดูเนี่ย
ดู
ฮะ นี่อย่างเบ็ด
นี่
นี่อย่างอะไรนะ
เห็ดครับ
ว้าย เอาเห็ดตัวนี้แม่ เบิ่งดูเห็ดอหย่างออกย้ำนี่นะพี่น้องเนาะเบิ่งเด้อ โอ้ยมันคือยังอึบ เนี่ยได้เห็ดขมนะครับเห็ดขมมันออกย้ำนี่อีหลีวะ
เดือนพฤศจิกายน 2566 ครับ
เดือนพฤศจินะครับนี่คือเห็ดขมมันออกว่า <laughs> เขาสิมาหาเห็ดว่าสิได้พอแกงนะบ่เนาะครับเนาะเดี๋ยวน้องเบียดสิพาไปเบิงพาไปหาว่าสิได้แล้วแรงบ่เนาะเบียดเนาะ
ครับ
โอเคเอาใส่ทางไปหาไปต่อสัน <laughs> คือบักฮาเนี่ย
ดอกใหญ่มากลุง
<laughs> หยังเห็ดคือเก่านั่นบ่
ครับ
ว่ามึงนี่หาหมานเถอะวะใส่
นี่ครับ
ว้าบึง
นี่ด้วย
โอ้ยสองดอก ปาดทุมึงอุ้ยเบ็ดคือพ่อว่าตาดีแท้เบิ่งดอกนี่เด้อพี่น้องเด้ออุ้ยดอกไงอันนี้ก็อุ้ยกำลังสวยกำลังงามเลยเดี๋ยวให้น้องเบ็ดเก็บเบ็ดเก็บดอกนี้ ผู้ล่าเอ้ย เบ้ยวะ สดสดนะครับสดสดเก็บมาอีกเบ็ดเก็บมาอีก อึดบุ้ยดอกเบิ่มเลยอันเนี้ย อุ้ยเบิ่งเบ็ดขาตันจือลือวะ อุ้ยเบิ่งเนี่ย คือออกย้ำนี่วะเบ็ด เอาถังมา <laughs> เบิ่งเนี่ยได้สามดอก <laughs> สีได้พอแกงบ่เนาะเบ็ดเนาะ <laughs> แล้วเอาเสียมมายังนี่เบ็ด
เอามาขุดครับ
เอามาขุดอีหยังล่ะ
ไม่รู้ครับ
ว่าสิมาหาบักหอยเดือนะครับบักหอยเดือเขาโพงหรือว่าเขาโกนเขาเอิ้นบักหอยโคกนะครับความจริงเขาว่าสิมาหานั่นแต่น้องเบ็ดพ่อเห็ดก่อนกะหาเห็ดไปเลยปัดที่นี่เนาะเบ็ดเนาะ
ครับ เจอแล้วครับ
ฮะ
เยอะมากเลยครับ
ใส่
นี่นี่นี่ครับ
ใส่กูบ่ทันได้เห็นโอ้เนี่ย
นี่ครับ
เบิ่ง
นี่ด้วยครับ
โอ้พูดอะอีกอะ
แล้วนี่ด้วย
ฮะ โอ้ยพูดอะอีกอะ <laughs> โอ้ยวะ สิได้แกงอีหลีตัวแกงเห็ดหน้าแล้งนะครับ
หมานครับ
หมานเนาะ
ครับ
หมานก็เก็บที่ล่ะ ให้น้องเบสเก็บนะครับ นี่คือเห็ด เอ้า มัน เอ้า คือเป็นจังซี่วะเบส มันคือยังเป็นตะไคร่ตะไคร่จังซี่ มันแม่นเห็ดกินได้บ่ล่ะ โอ้ย เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งเป็นตะไคร่นะครับนี่ เห็ดเผิ้ง เอาใส่ถัง ใส่อะไรอีกดอกเนอะ โอ้ นี่ เบิ่ง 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 สิงัด สิงัดให้เบิ่งนะครับ นี่ นี่ <laughs> นั่น เอามือออก เออ เออ นี่ เห็ดเผิ้ง <laughs> เออ มันออกยามหน้าแล้งว่ะพี่น้องเนาะ เอาเบ็ดเอา ใส่อีกดอกหนึงอะเบ็ด
นี่ครับ
โอ้ เดี๋ยว พูดล่ะ โอ้ เดี๋ยวเก็บเอง นี่ เบิ่ง เบิ่งนะครับ เบิ่ง นี่ เห็ด สดๆ จากป่าเด้อนี่ โอ้ย พูดล่ะ โอ้ย ขาตันจือลือว่ะ โอ้ย เห็ดไหม งึดหลายว่ามันคือออกยามนี่ แต่น้องเบสคือใจ เอ้ย คือตาดีแท้สันเดียว
เห็ดครับ
<laughs> โอ้ย เบิ่งเด้อ โอ้ย มันดอกใหญ่แท้เบส กี่ดอกเนี่ย อันนี้ใช่ปะ เฮ้ย นี่ใช่ ใช่อีก ใช่อีก นู่นลองงัดทีละหน่อยดูเบส งัดทีละนิดนะ บุ้ย ดังปู้เลย ว้า เบิ่งเด้ ไป เห็ดหน้าแล้ง อุ้ย เบิ่ง โอ้ งามแท้ โอ้ ตาดีแท้บักนี่ จะไปจก เดี๋ยว <laughs> ขี้เข็บกัดมึงดอก <laughs> เอาใส่ โอ้ย สิได้พอแกงอีหลีตัวนี้ไหม เว้ย เห็ดหน้าแล้ง เหนื่อยไหมเบส
ทนได้ครับ
<laughs> ตอบกวนแท้วะ มึงเอาขนมอันไหนเบส
เอานี้ครับ
เอานี่บ่ เอาไป <laughs> สิเอาอันนี้สัน <laughs> ผู้เฒ่ามักของหวาน <laughs> เขาผมปมๆ เลย <laughs> เอาเบสเอา <laughs> ขนมนะครับ เมื่อยได้เนี่ย เมื่อยได้ดิ ใจเอาพร้อมนะครับ <laughs> สมบุกสมบันนี่หลีนะ น้องเบสเนี่ย <laughs> เบิ่งเอาโลด เขาโป่งเขาป่าเนี่ย มา มาโลดวะ <laughs> ผู้ใดสิสู้น้องเบสกูวะ <laughs> เบิ่งนะครับ นี่เห็ดหน้าแล้งนะครับ เนี่ย ก็ได้พอแกงอยู่นะครับ แกงหนึ่งพอดี
ได้แล้ว เมื่อยแล้ว กลับก่อนเด้อครับเด้อ
<laughs> ครับ บ๊ายบาย